สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาอัปเดตน้องนาข้าวนะคะ ตอนนี้น้องอายุสองเดือนกว่าค่ะ หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของคู่หูเกษตรพารวยไปแล้วนะคะ ดูนะคะ คือ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ว่าจะใส่ปุ๋ยวันที่สิบห้าเนาะ ดูนะคะว่าข้าวดีดมันก็น้อยลงนะคะ อันนี้พื้นที่สิบไร่นะคะ เราใช้คู่หูเกษตรพารวยทุกตัวเลยนะคะ อ่า ถ้าจะเห็นคลิปที่แล้วเนาะ ตอนที่เราใช้อ่าของ Green Four Green Four ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของคู่หูเกษตรพารวยนะคะ มันจะทำให้เร่งรากแตกกอดีมากนะคะ แล้วก็เราใช้ย่อยสลายซังข้าวเนาะ มันก็เห็นผลนะคะ เห็นผลดีมาก อันนี้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยจ้า จะใส่ปุ๋ยวันที่สิบห้านี้ละค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ